ไม่ไม่ไม่ พี่ใครมึงดำมากมึงยังจะชอบอีกวะ
ไม่อะไรว่าบาพี่กู
มึงยังจะชอบอีกวะแม่งไม่หล่อเลยไม่เหมือนพี่เซคุณกูมึงดูพี่เซคุณกูหล่อ
ได้อะก็ว่า
หล่อ
ไม่ไหวไม่ไหวใครใครใครอันนี้ใคร
มึงดู ไม่รู้อ่ะ สาธิต ดูดู ใครใคร
ไม่ใช่ใคร
ใครใครเมื่อกี้ใคร
เหรอ
เออ แต่รูปนี้สงสารพี่แกมากอะบอกตรง รูปนี้
ส่งบาทอาจารย์
เออจัดเนี่ยเออใครวะใครเป็นสไตลิสต์วะแต่กูว่าแต่แต่กูว่า
หล่อหล่อรูปนี้รูปนี้หล่อมาก
ไม่แต่กูว่าอัลบั้มนี้อะชูก้าน่ารัก
ไม่อะ
ชูก้าน่ารัก ไม่ เจ็บมาก
เงียบ อ่ะวันนี้กูติดธุระเดี๋ยวกูจะให้การบ้านกลับไปทำที่บ้านข้างหลังฟังว่าฟังครับ ก้มหน้าก้มตาเรา อ่ะหน้าที่สาม บทที่หนึ่งเลย ข้างหลังนี้ได้เปิดยัง อ่ะโอเคงั้นจดไว้นะว่าหน้าสาม เอาสามจุดหนึ่งนะเอาข้อสองข้อสี่ ข้อหก ข้อแปดด้วย ใส่กระดาษรายการส่งที่โต๊ะครูให้หัวหน้าห้องเก็บรวบรวมไป อ่ะกูไปละ
เรียนเคารพ
พอ
ก็
กระปูข้อนี้ทำไงอ่ะ อ๋อข้อนี้เหรอนี่ต้องมาดูก่อนนะว่าแบบล็อกเนี้ยมันตรงกับไอ้จำนวนของไอ้ข้อไหนอ่ะสมมติว่าถ้าล็อกเนี้ยมันตรงกับไอ้บทนี้เราก็มาดูว่าสามารถแก้ไขได้หรือเปล่าถ้ามันแก้ไขได้เราก็ใส่
ทำท่าอะไร
ใช่ปะ
ดูวี
ข้อเนี้ยแล้วมันมันก็จะได้แบบมันก็จะยุบล็อกได้ใช่ปะแล้วก็ย้ายสองจุดนี้นี้เราก็ยกกำลังสองก็ไป
ดูเปลี่ยนใหม่
ทีนี้เราก็ต้องหาคำตอบด้วยว่าคำตอบสุดท้ายเรามาดู
ข้อนี้ทำไงอ่ะ
อ๋อข้อนี้ใช่ไหมข้อนี้ง่ายมากเลยเขาบอกว่าอีกหกปีข้างหน้า
เฮ้ยเราว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพราะว่าอีกหกปีข้างหน้าจะมีจำนวนเป็ดประมาณกี่ตัวใช่ไหมวิธีทำก็คือ โจทย์ถามหาเป็นประมาณกี่ตัวใช่ไหมจากโจทย์มันถามแค่สามคูณกับสามบวกหกก็จะเราต้องเอาสามบวกหกก่อนเท่ากับ n แล้วเท่ากับ n เท่ากับ n คูณกับเก้าเท่ากับ
อันนี้มันเป็นเงียบก่อนได้ไหมจะฟัง
n ก็จะคูณกับ p ใช่ไหมเท่ากับ n ศูนย์คูณกับหนึ่งบวก r ยกกำลัง p t นี้ก็คือ จากโจทย์โจทย์ให้มาอย่างนี้ และโจทย์จะได้ว่า n เท่ากับสาม
นักเรียนนักเรียนนักเรียน
ฮะ
เย็นแล้วทำไมไม่กลับบ้าน
รอเพื่อนค่ะ
รอนานยังเนี่ย
รอประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
โทรลองโทรหาเพื่อนดูยังหายัง
โทรแล้วค่ะแต่เขาไม่รับ
เอาไงดีอ่ะ กลับบ้านกับครูไหมล่ะครูมีรถ
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นครูกลับก่อนนะ
เดี๋ยวจะไปไหน ทำไมเมื่อวานไม่รอ
ก็ไม่รู้
แล้วทำไมต้องกลับก่อน
ก็อยากกลับก่อน
รู้ไหมว่ารอ
ไม่รู้
เอ้าทำไมเป็นคนอย่างนี้
อ้าวก็เห็นสนิทกับคนอื่นแล้วนี่
เออ สนิทกับคนอื่นแล้วไงล่ะ
อ้าวก็แล้วไงล่ะ
งั้นก็อย่ามาคุยกันอีก
เออก็ไม่ต้องมาคุยกัน
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า